เจาะลึกคอมเมนต์สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารและความเคลื่อนไหวของอาเซียนกันได้ที่นี่ครับ เมื่อสปป.ลาวมีนโยบายที่เป็นปรปักษ์กับประเทศไทยอย่างแข็งกร้าว เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรมารับชมรับฟังกันได้เลยครับ เป็นเรื่องราวจากทาง Facebook ของคุณเดชานฤนาถได้ออกมาโพสต์บทความที่น่าสนใจดังนี้ครับ การบริหารงานที่อ่อนแอและเต็มไปด้วยการคอร์รัปชันเต็มประเทศ มันเป็นปัญหาภายในของสปป.ลาว เราไม่อยากไปยุ่งเกี่ยว แต่รัฐบาลสปป.ลาวในวันนี้กลับสร้างนโยบายที่เป็นปรปักษ์กับประเทศไทยอย่างแข็งกร้าว โดยไม่ได้ดูถึงศักยภาพคนของตัวเอง แม้กำลังจะสิ้นแผ่นดินให้กับคนจีนไปแล้ว ก็ไม่เคยสำนึกตนเองเอาเสียเลย นายกรัฐมนตรีสปป.ลาว และคณะบริหารประเทศสปป.ลาว ออกคำสั่งด่วนแบนสินค้าไทยจำนวน 137 รายการ โดยเริ่มต้นที่แขวงไซยบุรีก่อน และมีคำสั่งเอาผิดอย่างเด็ดขาด ถ้าหากมีใครกล้านำสินค้าจากไทยเข้ามา แต่คล้อยหลังไม่นาน ผู้มีอิทธิพลที่เป็นข้าราชการระดับสูงในแขวงไซยบุรีที่มีหน้าที่ดูแลการเก็บเงินภาษี ได้จัดงานแต่งลูกชายของตนเองกับลูกสาวของผู้มีอิทธิพลทางการค้าของจีน โดยมีเจ้าเมืองแขวงไซยบุรีกับภรรยามาเป็นประธานเจ้าภาพ มีการเลี้ยงฉลองใหญ่โต มีการเชิญแขกมาร่วมงานวงเล็บดอง เกือบหมื่นคน รวมถึงนักธุรกิจจีนนับหลายร้อยคน และได้สั่งอาหารคาวหวานมาจากประเทศไทย มีมูลค่าหลายล้านบาทมาเลี้ยงผู้คนจำนวนมากในงานนี้ สรุปทั้งเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสปป.ลาว กับเจ้าหน้าที่แขวงไซยบุรีไม่ได้สนใจคำสั่งจากผู้นำรัฐบาลสปป.ลาว และในขณะเดียวกันการค้าขายที่แขวงไซยบุรีก็ยังมีการนำเข้าสินค้าไทยเป็นปกติ และสำคัญที่สุดแขวงไซยบุรีใช้เงินบาทแทนสกุลเงินกีบ ทำการค้าขายและใช้การชำระเงินบาทไทยแทนเงินกีบทุกส่วนของราชการในแขวงไซยบุรี ปัญหาของสปป.ลาวคือเรื่องของผู้มีอิทธิพลในแต่ละแขวงและกำหนดกฎหมายการปกครองและการบริหารด้วยตนเอง และเป็นแบบนี้มานานหลายปีแล้ว โดยไม่ได้ให้ความสำคัญต่อสภาผู้แทนและผู้นำสปป.ลาว เพราะในสปป.ลาวมีทั้งกลุ่มที่ผู้นำมีอำนาจในระบอบคอมมิวนิสต์ลาวแดง คอมมิวนิสต์ลาวเวียด คอมมิวนิสต์ลาวพลัดถิ่น คอมมิวนิสต์ลาวกู้ชาติ คอมมิวนิสต์ลาวโซเวียต และคอมมิวนิสต์ลาวผสม วงเล็บเป็นคอมมิวนิสต์ที่มีอิทธิพลทางการค้ามากที่สุดกับทั้งไทยและจีน ปัญหาคอร์รัปชันของภาครัฐในสปป.ลาวนั้น คงจะพูดได้ไม่เต็มปากนัก เพราะหากดูเนื้อในให้ละเอียดล้วนแบ่งการปกครองเป็นก๊กเป็นเหล่า และทุกก๊กทุกเหล่าก็ต้องล้วนแสวงหาผลประโยชน์ เพื่อสร้างฐานของตนเองให้เข้มแข็ง รัฐมนตรีทหารของสปป.ลาวนั้น ก็ไม่ได้มีอำนาจเหนือไปกว่าเจ้าเมืองแขวงต่างๆ ที่ล้วนมีอำนาจทางตำรวจและทหารของตนเองเช่นกัน ความอึมครึมภายในของสปป.ลาวในปัจจุบันนี้ ก็ไม่ได้แตกต่างไปจากสงครามภายในของประเทศเมียนมา รัฐบาลเก็บภาษีไม่ได้ เพราะนโยบายต่างๆของรัฐบาลลาวแดงกับลาวเวียดที่ถ่ายทอดอำนาจการปกครองให้เฉพาะลูกหลานตนเอง เลยถูกมองจากผู้มีอิทธิพลจากแขวงต่างๆว่ามีการคอร์รัปชันที่สูงมาก แถมบริหารประเทศติดหนี้สินมากมาย และไม่มีปัญญาใช้หนี้ได้ และรัฐบาลก็ไม่ควรจะมาเบียดเบียน เบียดบังเอารายได้ของลูกหลานเจ้าเมืองแขวงต่างๆ ไปใช้หนี้ให้กับพวกตนเอง ผู้คนในสปป.ลาว นอกจากจะต้องเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจภายในประเทศที่ย่ำแย่แล้ว ยังต้องเผชิญกับปัญหาการคอร์รัปชันของผู้นำก๊กต่างๆ ภายในประเทศของตนเองอีก และสุ่มเสี่ยงอย่างมาก ในอนาคตว่าสปป.ลาวอาจแยกการปกครองเป็นของตนเองในแต่ละแขวงเหมือนประเทศเมียนมา หากผู้นำอาวุโสมินอองไลน์แพ้สงครามภายในให้กับกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆไปเมื่อไหร่ วันนั้นแผ่นดินเมียนมาจะถูกแยกการปกครองเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ของใครของมัน และเมียนมาจะมีธงชาติหลายธง และสงครามการขยายอิทธิพลภายในจะไม่มีวันจบสิ้นลง บทความนี้เขียนเพื่อเตือนรัฐบาลไทย ต้องคิดถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นใหญ่ และต้องเลิกเกรงใจกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างเด็ดขาด และต้องมีความสัมพันธ์ไมตรีกันอย่างระมัดระวัง ความคืบหน้า คนลาวลั่นจะมาทวงคืนพระแก้วมรกตกลับประเทศลาว เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรมารับชมรับฟังกันได้เลยครับ เป็นเรื่องราวจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club เวอร์ชัน3 ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ได้ออกมาโพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ช่วงนี้ไทยโดนเพื่อนบ้านรุกหนักมาก ล่าสุดหนุ่มลาวจากหลวงพระบางมาทวงพระแก้วมรกตจากอีเสียม ภาคอีสานก็จะเอา พระแก้วมรกตก็จะเอา เครดิตภาพจากเพจลาวมองไทย ซึ่งภายในภาพนะครับก็มีข้อความดังนี้ ขอให้ประชาชนลาว เวียดนาม ช่วยเชียร์แด่เด้อ ข้าพเจ้า ชื่อว่าท้าว กาแหวน ซองวิไล เกิด 26 เดือน 4 ปี 1988 วันอังคาร ปัจจุบันนั้นอยู่บ้านผาเก่งใหญ่ เมืองภูคูน แขวงหลวงพระบาง จุดประสงค์ของข้าพเจ้าต้องการจะไปเอาพระแก้วมรกตอยู่ที่ประเทศไทยกลับคืนมาไว้อยู่ลาว เพื่อชาติลาว ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะครับในสังคมออนไลน์เป็นอย่างมาก ลองมาฟังความคิดเห็นกันนะครับ คนแรกคอมเมนต์ว่า พระแก้วมรกตเป็นของไทย แล้วลาวเอาไป ตอนหลังไทยก็ไปเอากลับมา คงเพราะไปอยู่ที่ลาวนาน จนคิดว่าเป็นของลาว ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เท่าที่อ่านมาจำได้ลางๆ เดิมเป็นของล้านนาวงเล็บเชียงใหม่ แล้วไปอยู่ล้านช้าง วงเล็บลาว แล้วก็มาอยู่รัตนโกสินทร์ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ต้องให้มันไปฟังอาจารย์ไพศาลเล่าถึงประวัติ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เขาสอนคนของเขามาแบบนั้น เลยเชื่อแบบฝังหัว ถ้าเป็นหน่วยความจำในคอมพิวเตอร์ ก็คงจะเป็นคอมเก่าคร่ำครึที่ไม่สามารถเพิ่มหน่วยความจำหรืออัปเดตข้อมูลต่างๆใหม่ได้ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า มาเลยครับ บอกด้วยมาเมื่อไหร่จะได้เตรียมต้อนรับ เตรียมห้อง เตรียมนวดให้ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า พระแก้วมรกตพบที่เมืองเชียงราย เป็นฝีมือช่างล้านนา ไม่ใช่ฝีมือช่างอินเดีย พระแก้วมรกตประดิษฐานอยู่เมืองต่างๆ นับแต่แรกพบในพระเจดีย์ที่เมืองเชียงรายดังต่อไปนี้ 1. เมืองเชียงรายตั้งแต่พ.ศ. 1979 2. เมืองลำปาง 32 ปี ตั้งแต่พ.ศ. 1979 จนถึงพ.ศ. 2011 3. เมืองเชียงใหม่ 85 ปี ตั้งแต่พ.ศ. 2011 ถึงพ.ศ. 2096 4. เมืองหลวงพระบาง 12 ปี ตั้งแต่พ.ศ. 2095 ถึงพ.ศ. 2107 5. เมืองเวียงจันทร์ 215 ปี ตั้งแต่พ.ศ. 2017 ถึงพ.ศ. 2322 6. กรุงธนบุรี 5 ปี ตั้งแต่พ.ศ. 2322 ถึงพ.ศ. 2327 7. กรุงรัตนโกสินทร์ตั้งแต่พ.ศ. 2327 ถึงปัจจุบัน ฝีมือช่างล้านนาเชียงรายพะเยา พระแก้วมรกตเป็นฝีมือของช่างเชียงรายพะเยาสมัยล้านนา พ.ศ. 1900 จากงานวิจัยของศักดิ์ชัย สายสิงห์ วงเล็บคณะโบราณคดี มหาวิทยาลัยศิลปากร พบหลักฐานเป็นพระพุทธรูปหินทราย วงเล็บแบบพระแก้วมรกตจำนวนมากดังนี้ 1. อำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงราย วงเล็บเขตติดต่ออำเภอเมืองเชียงราย 2. อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา วงเล็บแพร่หลายไปทั่วลุ่มแม่น้ำอิง ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ถ้าเป็นสมัยอยุธยาบุกเดี่ยวแบบนี้คงโดนเสียมเสียบไปแล้ว ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าแนะนำให้มาอย่างด่วนรีบเลยนะ เข้าไปขโมยได้เลย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า คุ้นๆ เขมรก็เคยทำแบบนี้นะ จะมาตรวจสอบวัดภูม่านฟ้าแล้วขอรับบริจาคสุดท้ายเอาเงินไปใช้ ลาวกะจะทำแบบเขมร หรือลาวน่ะกะจะหนีมาทำงานในไทยกันแน่ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ